เก็บมาก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะ โอ้โห งาม งามจริงๆ งามจริงๆนะคะเนี่ย นี่อีก นี่อีก โอ้ยงาม ตัดขาดูนี่เลย เราจะได้ไม่ต้องไป เลอะกับอันอื่นนะคะ โอ้ มันชันเอา ไปทับเห็ดดำแล้วมั้งเนี่ย เห็ดดำก็เยอะค่ะตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นป่าเห็ดดำนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงามค่ะ สวยแล้วจะหิ้วลงจากเขาไหวไหมเอ่ย ไหวไหมเอ่ย สงสัยต้องเอาถุงเห็ดดำออกมาหิ้ว เพราะว่าเห็ดดำเขาจะไม่แตก เห็ดเหลืองก็แตก วันนี้มี3เห็ดนะคะเพื่อนๆ ป้าก็ ใส่ถัง3ถังเลย นี่ค่ะ อือหือ สวยอะ ดอกเขาแบบสะพรั่งอะ พริกโซบนี่ของอร่อยนะคะพริกโซบเนี่ย ซื้อปุ๊บขายปั๊บแล้วจะดี แต่อย่าไว้ค้างคืน เห็ดดำก็จะเก็บหนังไก่ก็จะเก็บ ก็มันเยอะเนี่ยเนาะ ดูสิเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆมันสมบูรณ์มากเลยอะ ดูเหอะดู ไปนู่นอะ เก็บตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหอันนี้ท่าทางจะกันหนอนกิน โอ้โห ทำไมตีพวกมันไม่มาเอาตรงนี้กันวะ นี่ค่ะ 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 อุ้ยขาใหญ่ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดนะคะ ขาใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ขาใหญ่อ้วนมากเลย มันชันค่ะเพื่อนๆยืนลำบากอันนี้เหมือนจะมีหนอน ขาซวกๆขาไม่แข็งนะคะ เนี่ย อือหือ อู้ใหญ่ค่ะ ก็ขูดบ้างไม่ขูดบ้างนะคะเพื่อนๆ ขูดหมดทุกดอกก็ไม่ไหวนะ หมดเวลา อือหือ ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ โอ้สวย นี่ค่ะสวยๆ ได้อยู่นะคะเนี่ย ถ้าน้องตีมาด้วยก็ ป้าก้อยก็มุมมิมมุมมิมอยู่คนเดียวนั่นแหละ ทำคลิปอะเราไปเร็วไม่ได้หรอกคลิปมันก็ไม่ดีอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห เยอะจริงๆนะคะเนี่ย เก็บเลยค่ะ บางทีก็ก่อนเก็บก็ส่องให้ดูสักหน่อยนึง เดี๋ยว FC บางคนบอกเมื่อไหร่จะเก็บสักทีป้าช้าจัง นี่ค่ะ เก็บอย่างเร็วแล้วเนี่ย แต่อันนู้นอะ อันนู้นจะแก่หรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูเห็ดสิคะเพื่อนๆทำไมมันใหญ่โตขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห นี่สองดอก โอ้โห ดูค่ะเพื่อนๆใหญ่จริง เห็ดสมบูรณ์ค่ะ อือหือ นั่นเขาอยู่ข้างในแล้วให้เขาอยู่ไป โอ้โหใหญ่ ดูสิคะเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย เอามันขยุบนี่แหละค่ะ เอามันเป็นจุ่มมันก็เป็น เอาขี้หญ้าขึ้นมา มันเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิ ข้างทงข้างทางก็ไม่เว้นนะคะเนี่ย ขาดูเลยเพื่อนๆ เขางามอ่ะ เพื่อนๆข้างทางนะคะเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆจ๋า จกเข้าไปเนี่ยอะไรจะอยู่ข้างในยังไม่รู้เลย กลัวเลย กลัวเหมือนกันนะคะ แต่พอเห็นเห็ดแล้วความกลัวมันหายค่ะ พอจกออกมาแล้วอุ้ยจกไปได้ไงวะเนี่ย นู้นอีกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บเห็ดทีหิ้ว3กระถางค่ะ จักถังเห็ดอันนู้นเห็ดอันนี้ ป้าไม่อยากเอารวมกันค่ะ โอ้โหดอกใหญ่มันเริ่มท่อมเลยดูสิ มันได้โม้นะเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริงค่ะ โอ้โห ตอนมาทำงานอะเวลาเปิดเตาอบนะคะมันความร้อนมันปะทะหน้าไง ป้าก็เลยทากันแดดไป พอเหงื่อมันเข้าตาปุ๊บแสบเลยคราวนี้ กันแดดนี่สำคัญ โอ้โห เพลินจังเลย ตอนนี้ฝนมันตกพื้นมันจะเปียก เปียกหน่อยค่ะพื้นมันไม่แห้งเหมือนตอน นี้พื้นมันฉ่ำ เนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเลย ป้าเอาดอกใหญ่นะคะ ดูสิ ดูสิคะเพื่อนๆเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ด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  ถุงอยู่ไหนเอ่ย เต็มไปหมดเลยนี่ ดู เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ดูนู่นสิคะนั่นน่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห ไอตีมขี้เกียจเดินไงมันไปหาสกายบ้านเลย ปีนี้เห็บกัดป้าไปแล้วรอบหนึ่ง กัดติดพุงเลยค่ะเพื่อนๆ ติดพุงโดเลย หยิบออกมา โอ้ยมันตัวเห็บ คุณสามีบอกว่าเนี่ยพิษมันเยอะนะถ้ามันแพ้ขึ้นมานะเธออาจจะเป็นอัมพาตได้ โอ้โห อันนี้ขาใหญ่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ กลับไปบ้านมีแต่หญ้า เต็มค่ะ แล้วก็เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้โหอยู่ในรูนี่ค่ะเนี่ย ดูสิเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะอ้นต้นเลย ของอร่อยนะคะเนี่ย ทันหนอนทันทากก็นอ แต่มันกึบๆค่ะ โอ้โหสวยงามเพื่อนดูอะไรสิคะนี่ สวยงามค่ะสองดอกเลย นู้นดอกเหลืองอำลามเลยค่ะ โอ้โห วันนี้หมานจริงๆสวยด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะขาวโจ๊ะเลยยังได้อยู่ ดอกแข็งปึ๊กค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยของชอบป้านะเนี่ย เวลาใส่กระทะ นะ โอ้โหมันหอมแบบ นี่ดอกอำลามเลย เหลืองอำลามเลย โอ้โห ดอกใหญ่มากค่ะ โอ้โห ไปตรงไหนก็เจอ ไปตรงไหนก็กลัวจะเหยียบเห็ดค่ะ มันมีทุกพื้นที่มันมีเห็ดหมดอ่ะ แต่ขาเขาเล็กแค่นั้นเองอ่ะ แล้วก็ไม่เป็นไร เยอะจริงๆ ทำงานก็นึกถึงแต่เห็ด อยากจะมาเก็บเห็ด งานก็ เข้ากะก็ตี 5แต่เราก็ต้องไปเผื่อเวลากลัวเดี๋ยวมันจะผิดพลาดไงเพราะว่าเราเพิ่งทำงานใหม่แล้วก็ทำคนเดียวไง ป้าก็ต้องไปเผื่อเวลา ป้าไปตี 4:30เลย เผื่อผิดพลาดอะไรเผื่อตกหล่นอะไร ใส่จะลืมกดเมื่อกี้นี้โอ้โห โม้ไปซะเยอะเลย บอกว่า ป้าน่ะเข้างานตี 5แต่ต้องป้าต้องเผื่อเวลาไป เผื่อเกิดเรา ทำอะไรผิดพลาด เราจะได้มีเวลา เพราะว่าอาหารบุฟเฟ่เนี่ยมันจะต้องตรงเวลาเป๊ะ โอ้โห เห็ดอะไรมันจะสวยขนาดนี้คะ ดูเหอะ อยากจะตัดขาเหลือเกินมันเขี้ยว แต่ไปตัดที่บ้านเถอะนะคะ เกือบจะมาช้าไปแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆ สวยค่ะ สวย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  ยังมีอีกค่ะนี่ อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยเพื่อนๆโอ้โห ดูสิคะเนี่ยความสวยของเขา ตากดอกใหญ่ดีจังเลย เต็มทางแล้วเนี่ย อันนี้ก็เห็ดหนังไก่ ก็เห็ดมันปู อันนี้ก็เห็ด อะไรอะ เห็ดดำค่ะ โอ้ยเจออีกแล้วค่ะหนังไก่อ่อนๆ โอ้โห เหมือนน้องตีว่าแหละ ช่วงนี้มันยัง ถ้าหนังไก่อ่อนแล้วมันจะยังไม่กินค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ยังไม่แก่นะคะ อุ้ยอ่อนอ้อค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะ เยอะมากเลย เป็นล้านๆเลยมั้งเนี่ย ขึ้นเอก เป็นทุ่งๆเลย อย่าบอกว่าเป็นป่าเลยค่ะเป็นทุ่งเลยดีกว่าไหม โอ้โห ไอตีเอ้ย แกหาออเดอร์ไว้เยอะๆเลยเดือนหน้าก็จะได้เก็บอีกเยอะเลยเนี่ย โอ้โห อุ้ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยป้าไม่อยากไปเหยียบเขา ดูนะคะนี่ เขากำลังขึ้นเป็นหัวเข็มหมุดเยอะแยะมากมาย แล้วเป็นทั้งทุ่งเลยค่ะเพื่อนๆป้าไม่ได้โม้นะดูเลย ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ดู เต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเป็นทุ่งๆเลยเนี่ยเวิ้งนี่ทั้งเวิ้งเลย โอ้โห ดูสิคะ เพื่อนๆจ๋า ดี มีแล้วค่ะ โอ้ยลูกดำเยอะแยะเลยค่ะ ลูกดำเยอะมากเลยน้องตรีมาตรงนี้ลูก ลูกยังไม่ไอ้นี่เลย ดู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  ดูดูค่ะน้องตีค่ะ น้องตี น้องตีอยากได้ลูกดำมาเลยลูก แต่ยังมีเห็ดเหลืองตรงนี้นะคะนี่ดูซะก่อน ส่งไปให้น้อง มันก็ได้อยู่นะคะเนี่ย ก็ได้อยู่ โอ้โหเห็นลูกดำแล้วอยากตักเลยอะ่ะ เกิดกิเลสเลย เกิดกิเลสเลย น้องตีอยู่ที่ไหนมา โอ้โห โอ้ยค่ะเละไป โอ้โห เป็นแพเลย แม่ดีจัง เยอะเกินคำบรรยาย เผลอไม่ได้นะเผลอต้องไปเหยียบเขาเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ย ลูกโอยนั่งโอยค่ะรุ่นนี้นะ เขาถามว่ารุ่นไหน ก็รุ่นลุกโอยนั่งก็โอยนั่นแหละ ไม่รู้อะไรมาโดนเขา หรือคนมาเก็บก่อนหน้านี้ นี่ค่ะ อู้ นี่ค่ะสวยงามค่ะ ถ้ากล้องมันไม่ได้ตั้งมันก็จะไหวหน่อยนะคะเพื่อนๆขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่คิดถึงป้าก็ป้าก็คิดถึงเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ดูสิมันก็ใหญ่นะ ดอกเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ถึงเขาจะอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นะคะเขาก็สมบูรณ์ค่ะ ไม่ได้แย่งอาหารบลูเบอร์รี่นะคะ เขาก็เกิดตามธรรมชาติของเขานี่แหละ เขามีเชื้อตรงไหนเขาก็จะเกิดตรงนั้น โอ้โหมันอยู่ใต้ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆป้าเข้าลำบากมากเลย โอ้ นี่ค่ะ ความใหญ่ของเขา นี่ค่ะตรงนี้ก็ เขาก็โดนแดดค่ะ ได้อยู่ ได้หมด ถ้าสดชื่นค่ะ แหมแล้วอันนี้ค่ะดู ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ สามีโทรมาป้าถาม หัวอายุ ถามว่าคุณเป็นใครอ่ะ โอ้โห เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเก็บใส่ถังแล้วกัน เก็บก่อนนะคะ เพราะว่าถังมันอยู่ข้างบน มันชันค่ะ โอ้โห ขาเขาอ้วนดีจังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะกองหนึ่ง โอ้เพื่อนๆดูค่ะเหลืองเต็มไปหมดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เหลือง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 ค่ะ เหลืองนะคะแต่กางเกงแดงค่ะ เก็บไปเลยค่ะ ขาเล็กค่ะขาเล็กก็เอาขาเล็กขาใหญ่เอาหมดอะ อันไหนเละๆก็ไม่เอานะคะ โอ้ย